สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง และภาพขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม ในเดือนนี้นะครับ จะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลายดวง และดาวที่ น่าสนใจนะครับ และมีความสำคัญมากๆนะในช่วงนี้สำหรับการย้ายราศีนะ ก็ได้แก่ เลขแปดเนี่ยครับ ราหู พระราหูเราเนี่ยจะย้ายราศีแล้วนะครับ จะย้ายราศีจากราศีมิถุนเนี่ยนะเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบ กันยายนนะ แล้วก็จะอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยต่อเนื่องไปจนถึง ปีครึ่งเลยนะครับอยู่ต่อเนื่องไปปีครึ่งเลยนับจากนี้ไปนะครับ แล้วก็พระราหูเนี่ยเมื่อมาอยู่ในราศีพฤษภก็จะได้ตำแหน่งนิดนะคุณภาพเป็นนิดนะนิดเนี่ยหมายถึงอะไรครับ ต่ำต้อยด้อยค่านะ ไม่มีกำลังนะครับ อ่อนแอนะอับเฉานะครับนะ นะครับในมองถ้าเกิดมองในแง่งามเนาะในทางโหราศาสตร์นะครับ มองในแง่งามก็จะมองว่าเอ่อเนื่องจากพระราหูเนี่ยเป็นฝ่ายบาปเคราะห์นะครับ เป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณให้ผลเสียมากกว่าให้ผลดี เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเป็นดาวที่ให้โทษมากกว่าให้ผลเสียมากกว่า เมื่อมีกำลังน้อยลงนะครับ เมื่อมีกำลังน้อยลง มีพลังน้อยลง ก็จะทำให้ โทษโทษนั้นนะฮะโทษนั้นความเสียหายนั้นลดน้อยถอยลงไปด้วยเออ นะครับ อันนี้คือแง่งามเนาะก็คือแง่งามนะครับ นะ คราวนี้ดาวดวงอื่นๆนะครับที่ย้ายราศีก็มีอีกนะก็คือ เลขหกครับดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศี มิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่สองและย้ายต่อจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยในวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เลขสี่ดาวพุธย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สิบเก้านะแล้วก็เลขเก้าครับพระเกตนะเดินย้อนจักรเหมือนกันย้ายจากราศีกุมเนี่ยเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน ครับนะ ตอนนี้ ชาวราศีกันก็รู้สึกโล่งอกไปนิดนึงเพราะราหูเดินพ้นออกไปแล้วพ้นเรือนการงานไปแล้วเข้าสู่ภพสุภะแทนนะครับเพราะนั้นเรื่องของการงานก็จะเบาลงเนาะนะครับนะลักษณะการงานของชาวราศีกันในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนแต่ยังมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนอยู่นะครับยังมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่นะเดือนนี้นะทั้งเดือนยังยังมีเกณฑ์ลักษณะนี้ได้อยู่นะครับมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการทำงานแต่พอพ้นเดือนพ้นจากเดือนกันยายนนี้ไปแล้วนะครับเกณฑ์พวกนี้เกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนะครับอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับนะ นะแต่ถ้าเกิดถามว่าไอ้การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะในช่วง เดือนนี้นะในช่วงเดือนนี้เดือนกันยายนนี้เนี่ยเป็นไปในทางที่ดีไหมนะก็ต้องตอบว่าถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับถ้ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนะท่านใดที่รองานอยู่นะที่รองานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับ นะใครที่ไปส่งใบสมัครไปในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ได้รับการตอบรับที่ดีนะนะครับในเรื่องของการสมัครงานในเรื่องของการได้งานใหม่นะก็ได้นะครับหรือท่านใดที่อยู่ในช่วงของการยื่นเสนอโครงการยื่นโปรเจกต์ต่างๆช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับได้รับการตอบรับเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆที่เสนอไปเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีกลับมานะครับหรือหรือถ้าเกิดชาวราศีกันย์ท่านใดนะที่มีความประสงค์จะ ทำธุรกิจของตัวเองทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าทำงานพิเศษเพิ่มนะ นะในช่วงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับก็ถือว่าสามารถเริ่มต้นได้แล้วก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นด้วยนะในช่วงนี้นะครับนะสามารถเริ่มต้นทำอะไรของตัวเองได้นะครับทำธุรกิจการงานของตัวเองก็ได้อาจจะเป็นงานพิเศษก็ได้นะครับที่ทำเพิ่มจากงานประจำหรือจะทำธุรกิจใหม่เลยก็ได้นะเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยก็ได้ครับในช่วงนี้นะฮะ นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินของชาวราศีกันนะครับก็ถือว่าโดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับมีเงินเข้ามาเรื่อยๆครับรายรับรายได้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าในช่วงปลายเดือนนะก็ยังมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจการงานก็ได้ครับหรือว่าไปเปิดกิจการใหม่ๆทำธุรกิจอะไรใหม่ๆจำเป็นต้องใช้เงิน ในการเริ่มต้นนะก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเนาะในช่วงนี้นะครับ นะ งานที่ ดีนะงานที่ดีและสร้างเม็ดเงินให้กับชาวราศีกันมากๆในช่วงนี้ก็ได้แก่งานที่ต้องติดต่อเกี่ยวกับ คนต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษางานต่างประเทศนะครับงานนำเข้าส่งออกต่างๆอันนี้จะประสบความสำเร็จดีนะครับงานอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆหรือว่าคนต่างจังหวัดก็ได้อันนี้จะประสบความสำเร็จนะครับ สร้างเม็ดเงินสร้างกำไรให้นะครับเป็นที่น่าพอใจเลยนะสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ครับส่วนโฉลกโชคลาภนะครับโฉลกโชคลาภของชาวราศีกันนะวันที่ดีได้แก่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก นะครับ ทิศที่ดีนะทิศที่ดีได้แก่ทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้สามทิศนะครับทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็เป็นคนในครอบครัวครับ เป็นคนในครอบครัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือหรือเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านความรักของชาวราศีกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ครับอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจผิดใจกันบ้างแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็จะสามารถปรับทำความเข้าใจกันได้นะครับกลับมารักกันดีมีความสุขเหมือนเดิมนะในช่วงนี้นะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่อาจจะในบางรายในบางในบางท่านนะครับชาวราศีกันก็ช่วงนี้อาจจะรู้สึกอยู่ห่างๆกับแฟนหน่อยนะไอ้คำว่าห่างตัวนี้อาจจะห่างทั้งตัวจริงๆเลยก็ได้อาจจะห่างเพราะหนึ่งเขาอาจจะไปทำงานที่อื่นนะครับหรือว่าคู่ครองแฟนของชาวราศีกันเนี่ยมักจะมีเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะในช่วงนี้นะครับก็เป็นอย่างนั้นก็ได้หรือต่างฝ่ายต่างทำงานก็ได้นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังรักกันดีครับมีความสุขนะครับ นะส่วนคนโสดนะคนโสดคนโสดชาวราศีกันในช่วงนี้ก็ โดยภาพรวมแล้วถามว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนถูกใจไหมก็มีนะครับก็มีนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวโบราณนิดๆเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบแบบแผนนะเจ้าระเบียบนิดนึงอาจจะ เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนคนขี้บ่นนิดนึงเอออะไรอารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่เป็นคนดีนะครับจิตใจดีอารมณ์ดีเป็นคนเงียบๆขรึมๆนะแต่ดูๆไปอาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเพราะว่าเขาอาจจะ ปกปิดนะอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นคนเปิดเผยอ่าไม่ได้เป็นคนเปิดเผยอารมณ์ไม่ได้เป็นคนที่ชอบพูดเพราะนั่นก็แลดูเป็นคนที่ทำไมครับลึกลับสักนิดหนึ่งเออแลดูลึกลับสักนิดหนึ่งนะเราเราอาจจะรู้สึกว่ายังเหมือนกับ ยังไม่ชัวร์ไม่ใช่ยังไม่แน่ใจนะถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับในช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นี้เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ